สวัสดีครับนะครับวันนี้โอ้วันนี้ผมมาเจอสิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดัดแปลงมานะครับผมนี่ เป็นรถควายเหล็กนะครับแต่ว่าดัดแปลงเป็นรถไถหน่อยนะครับผมเป็นธรรมดานะครับโอ้นี่ครับไฮไลท์ ที่พวกผมต้องการนะครับเป็น เป็นคูโบต้านะครับ รถ รถควายเหล็กนะครับแต่เพิ่นมาดัดเป็นรถไถหน่อยนะครับสำหรับไถไฮ่ไถนานะครับนี่ นี่ครับแน่นอนขนาดเลยนี่ครับ สุดยอดอีหลีนี่ครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ นี่ครับของหนุ่มคนนี้เลยนะครับนี่เจ้าของ สิ่งประดิษฐ์นะครับผู้ใดสนใจนะครับนี่รถไถ นี่ครับ <laughs> อุ้ย เนี่ย รถพ่วยเหล็กนะครับแต่มาดัดแปลงนะพวก ยกฝานยกหยังได้เบิดนะครับพี่นะครับ สุดยอด ไอเดียนะครับสุดยอดไอเดียเลยนะครับของไอ้ใต้เพิ่น นะครับนี่ นะ ปึ๊บปึ๊บนั่นโอ้โห รถควายเหล็กนะครับรถควายเหล็กแต่ว่าเป็นรถไถ นะครับ เขตดิน แน่นอนอีหลีเลยครับ เพิ่น เพิ่น ยกได้ครับ โอ้แน่นอนขนาดเลย <laughs> อ่านะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจไอเดียเพิ่นนี่ว่าธรรมดาเลยครับนี่เจ้าของ ผลิตเองนะครับเพิ่นเฮ็ดเองกับมือนะครับพี่ มีการไถได้พร้อมเอียงซ้ายเอียงขวาได้นี่ครับ กำลังเฮ็ดงานในเฮาเบิ่งนะครับ คักขนาดเลยครับนี่โอ้ เอาไปเป็นแนวทางไหนเด้อครับเด้อเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับจากรถ รถควายเหล็กนะเอิ้นควายเหล็กแต่ว่าเฮ็ดเป็นรถไถนะครับ <laughs> ว้ายแน่นอนขนาดเลยนี่ เฮ็ดแบบ แบบพอเพียงครับรถไถคันละเป็นล้านนะครับ นี่อันนี้คันละแค่สี่ห้าห้าหมื่นครับนี่ เออ เติมไอเดียเข้าไปแน่นิดนึงนะครับ ได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ จากรถควายเหล็กธรรมดานะครับ เป็นรถไถหน่อยได้ <laughs> เป็นธรรมดาเลยนะครับพี่น้องเอ้ยมาน่ะ ไถอะไรครับเพื่อ เป็นทางขึ้นนะครับ โอ้ย สุดยอดอีหลี ว่า <laughs> มันคือเฮ็ดดีใช่ปะอุ้ยนี่ครับพี่ ลงในดินในน้ำในท่าได้สบายนะครับเพี่ มีการโชว์ของเจ้าของสวนนะครับต้นกล้านะครับ นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับพี่ นี่ครับเป็น อ่าหนุ่มนักประดิษฐ์อีกท่านหนึ่งนะครับ ผมยอมรับในฝีมือของเพิ่นเลยนะครับผมในการประดิษฐ์ประดอย นะครับ เป็นรถ ควายเหล็กแต่เฮ็ดเป็นรถไถได้นะครับ เอาละครับก็ รับแต่งบ่ถาม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องก้อนหน่อยว่า
เออ อ่าเพิ่นถามว่ารับแต่งบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าสอบถามว่าซั่น <laughs> เออมันต้องครับนี่ครับผู้ใดมีรถไฟเหล็กครับที่อยากเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสภาพ
โอ้ย เปิดไว้เลย
ของตัวเองนะครับนี่นะครับผม
ตายทอดสดพอดี
จุดนี้
โอ้เดี๋ยวตัวนี้
อันนี้คือ
อ๋อ
อันนี้ไว้ใกล้ๆปากไว้เน็บเรือนะ
สิ่งประดิษฐ์นะครับ
เสียบเสียบเสียบ
อืม สิ่งประดิษฐ์ของของไอ้ไส้เล่านะครับไอ้ต้นนะครับเจ้าของเวทีแข่งเสียงนะครับ
ใส่ข้อเรือ ต้อง
สนใจเอาเวทีเพิ่นไปเสพในงานได้เด้อนะครับกับลูกไส้สุดหล่อนี่ครับนี่ นี่หล่อจริงๆนะครับบ่เป็นธรรมดาครับลูกไส้นี่จังคักเลยนี่
ครับผม
หน้าตาดีนะครับ
ครับได้ยินแล้วบ่
อืม อ่านี่ครับผม นี่นะครับผม
เอ้พี่มันถ่าย
อ่าเดี๋ยวนะครับผม เอาจับกล้องให้น้องท่านเพื่อข้าวก่อนนะครับผม
เอ้ยซ้ำ
อืมนี่ครับผม
เอาตรงออกไปหูฟัง ทางทางไหนทางผีพวก
อ่านะครับก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ
ถือทางนี้เลยพี่
มีทีวี
ถ่ายทางนี้
ช่องทัศน์นะครับมาถ่าย
กดไปบ้านกดบ่
นะครับผม อืมพอท่านได้กดท่านได้กด
กดไป เออเออกดเลยครับกดเลย
อ่า อ่านะครับผมอ่ะ
นั่งเครื่องรถเลยครับเป็นชื่อ
เอาบ่บ่นั่งไงครับ
ฮะว่านั่งนั่งเลยตั้งเสียดายธรรมชาติไหม
บ่
เออ
งานเดี๋ยวผมสีว่าเปิดตัวเอง
เออ เออ เออ
เอ่อ
อ่ะ
กดเลยครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม ปึ๊บ
สวัสดีครับผมพบกับทัดไทยบ้านนะครับผมวันนี้ทัดไทยบ้านผ้านะครับมาจังหวัด ยโสธรนะครับผมบ้านขี้เหล็กนะครับผมตำบลหนำคำใหญ่นะครับอำอำเภอเมืองนะครับจังหวัดยโสนะครับผม พอดีสิพามาเบิงของแปลกนะครับสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิงครับนี่ครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ซื้ออย่างเนาะครับผม
อ่าต้นเวทีครับ
พี่ต้นนั่นเนาะครับ
ครับผม
อ๋อพี่ต้นนะครับอันนี้นี่รถประดิษฐ์เฮาครับนี่ครับ
ครับผม
โอ้ประดิษฐ์เองมาครับนี่
ครับ
อันนี้ก็เป็นหัวหัวรถไถ
ของอ่าอาอาที่ครับตัวนี้
ของอาที่
ครับ
อ๋ออันนี้มาดัดแปลงต่อต่อเอา
แม่นครับพอเอามันยังบ่อันนั้นน่ะควันเข้าดังกันนะครับจนจะออกหม้ดนะครับ
ก็ต้องเอาขึ้น โอ เราได้ออกทางคางเพื่อบ่ให้คนเขาดัง
แม่นครับ ครับ
อันนี้ก็ล้อยางเฮา
ครับล้อรถเก๋งรถแบบว่าเขาเช่าใส่แล้วเขาถิ่มออกมานะครับ
นี่ธรรมดาเนาะ อื ม มื้อนี้ก็เป็น
เป็น
สายพาน
สายพานครับ
สองเส้นเนาะ
ครับผม
อ๋อนี่ก็เป็นรถของรถไถบ้านเฮา
ครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวหางย่างน้ำมันละครับตัวนี้ อืมพอตัดออกนะนะ
อืม
ตัดออกก็แค่เอานี่มาใส่ครับตัวนี้มาเพิ่มมานะ มันจะเป็นหางบิ๊กจิ๋วนะครับตัวนี้
อืม โอ้อันนี้ อันอย่างโซ่
ตัวนี้เป็นตัวตัวดันสายพานครับ นั่นเขาขึ้นมาไหม มันมันจะดันสายพานให้ตึงเองมันเวลาแล่นน่ะนะ
อืมตัวนี้นะดันสายพาน
ครับตัวนี้จะเบรกดึงขึ้นนี่คือเบรก
โอ
รถ้จะบ่ไปได้เลย
อืม อันนี้เป็นยังครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้ผมเอามาไว้ใส่กับคู่
โอ้ใส่คุโอ้ในข้างไถก็เอาใส่ข้างพี่
แม่นครับนั่นที่ผ่านนั่น
โอ้นั่นฐาน
เอาใส่อยู่บ่
บอบอบอใส่ครับบอใส่เอามาเบิ่งทางพี่มาเบิ่งทางพี่มองมองใส่ฐานครับ ก็คือรถไถบ้านเฮาเนาะ
ครับ
นี่ใส่ฐาน
ใส่ผ่านธรรมดาครับ
เดี๋ยวใส่นี่เลยเนาะ โอ้นี่มองใส่ฐานเฮา อืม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 เดี๋ยวมามามาเบิ่งทางพี่ครับกล่องกล่องมาทางพี่อันนี้เป็นยังครับเกียร์ยังนี่
ตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกกันแหละครับ
โอ้ผมให้ดูดิเพิ่นครับ
ครับผม
นี่ดีใช้ฟานนี่ทดสอบฟานก็ได้
นี่ อ๋อ
นะครับก็
โอ้สิเอาสั่นเลยบ่ครับ
เอาเลยนี่นี่นะครับ
ขี่เล่าสีทดลองให้เบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
อ่าสุดยอดที่นะครับ
อ๋อโอ้ครับ ขี่เล่าอยู่ทดลองให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้หนักอยู่ดีเนาะครับหนักอยู่ท่านผู้ชม
โอ้ได้กำลังกายแล้วออกกำลังกาย
ขี่เล่านี่ครับสุดยอดเลย นะครับดูครับดูครับ
นะครับก็
กดให้เราดีกัน
กดจังไดครับ
กดโซนนั่นน่ะ
กดกดไปจังได
แม่นเขาที่เหยียบเลย
ทั้งสองเลยบ่
บ่พาเดี๋ยว
ไม่
นะ
โอ้
มันบริษัทตาไป
อืมอืมอืมมันก็ได้นี่จังหน่อยเนาะ นี่ครับ รถประดิษฐ์ดัดแปลงของเรานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมเบิ้งเสเบิ้งนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆเลยนะ
นี่ครับก็เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับจากหนุ่ม คนนี้นะครับเป็นเจ้าของเวทีเครื่องเสียงนะครับแต่ว่าติดช่วงโควิดระบาดหนักเราเลยเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส จากรถค่อยเหล็ก
มีฮอตขาด
นะครับรถค่อยเหล็กมาเห็นเป็นรถไถนะครับนี่
โอ้ขาดขาดใส่ไปในตัวมันเลย
<laughs> พอขาดใส่ในตัวแล้วโอ้สำบายนะครับพี่ผู้น้องผู้เคยเห็นนะครับนี่
บ่ใส่ก็เอาขึ้นมา
แบบว่าต้องยางน้ำนะครับคนเรานี่มีความคิด คนเรามี
ใส่ไปกินเลย
มีรถค่อยเหล็กคือกันแต่ว่าคนเราต่างความคิดนะครับนี่ต่างความคิดเขาเอิ้นนะครับ
ที่หอดหมองหอยกุญแจครับ
แล้วแต่คนสิ คิดได้ว่าสิดัด้แปลงแนวใดเฮ็ดให้เจ้าของบ่ต้องย่างนำนะครับปกติแล้ว
นี่ครับโอ อันนี้คือเป็นสายพานเนาะนี่ตัวนี้เป็นเป็นสายพานนะครับ
คนที่มีรถ
ตัวนี้จะเป็นเบรก
อ่าค่อยเหล็กนะครับ บางคนสิย่างตามนะครับ
เป็นเบรกตัวผ้าสายพานเบรกสีลง
นี่ครับถือว่าเป็น ไฮไลท์ก็ได้นะครับเป็นรถ
นี่ก็เป็นพวงมาลัยเฮา
อ่า เออเฮ็ดดีขนาดเลยครับโอ้สุดยอดเลยนะครับผมผมดีใจนะครับที่มีโอกาสมาพ้อเพิ่น
เป็นไฮดรอลิก โอ้มีสาย สายโอ้ต่อมาพี่
เป็น
ครับ
รถไถหน่อยนะครับ
เป็นพานไทยฟอร์ม
สามารถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้นะครับ
นี่ดันนี่สี่ห้าสิบรถครับ
โอ้
โอ้
เอาตัวนี้บ่ดัน
แม่นครับคันนี้
ปาดนี่ครับ
ขั้นเดียวนี่นะ
ครับ
นี่เอาตัวนี้ดันครับนี่นี่เพิ่นดัน
แน่นอนครับท่านผู้ชม
สุดยอดอีหลี
ต้นของเรานะครับดูเลยนะครับ มีพี่เขาก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับมีร้านกาแฟ
ครับผมเป็นร้านกาแฟพร้อมโอ้สุดยอดอีหลีนะครับผม
ร้านกาแฟแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านต้นไม้นะครับที่นั่งชิวๆนะครับ
เดี๋ยวใส่เพิ่นสาธิตในการ
ทำอย่าง
ไถในการนี่นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปดูในคลิปช่องทัดไทยบ้านนะครับร้านกาแฟพี่เขาผมถ่ายทำไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ต้นลองทดลองดูนะครับน้องพี่เนาะ
อืมนี่
สตาร์ทรถดูนะครับว่าจะยังไงนะฮะ
นะ
สตาร์ทมือคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัดมือนะครับนี่ครับ
สตาร์ทมือนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
นี่
โอ
โอ้
้
ยอดเลยครับ
เออ ถอยได้นะครับมีเกียร์ถอยปึ๊บ ว้า
ครับโซ่นะครับโซ่นะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ยอด เข้าเกียร์ครับ
<laughs> สุดยอดดีๆว่ะ อ่านะครับก็นี่ครับ คุณ
ที่ไหน
นี่ครับก็
ไหน
นี่ครับ อากาศดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับผมโอ้แน่นอนดีๆผมเอาแนวสิ่งประดิษฐ์แบบใหม่ๆ ของหนุ่มคนนี้นะครับ ของพี่ต้นนะครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับ เจ้าของ รถไถหน่อยนะครับ
ครับผ่าน
ผมคิดว่า บางคนอาจจะบ่เคยเห็นบางคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วอาจจะเห็น หลายๆหม่องที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานี่ของ
เกียร์ได้พร้อม
ของเราประดิษฐ์เองนะครับ
รถไถเฮาเกียร์ได้พร้อม เกียร์ครับ
ถอยลงแล้วครับ สาธิตนะครับ
ต้น
แน่นอนขนาดเลย โอ้นะครับผม นี่นะครับ <laughs> โอ้ยแน่นอนขนาดเลย รถไฟเหล็กมาเป็นรถไถหน่อยมันธรรมดา นะครับ คักเลยนะครับผม
ไม่ใช่แถวเท่านั้นครับตักฟางนะครับ
อืม
เรื่องแถวมันตักฟาง โอ้ เวลาไปตักเอาฟางมานะครับ
โอ้
ครับ
โอ้ แน่นอนนะครับใน แบบได้ทุกอย่างเลยนะครับพี่ต้นนะครับของเราอัจฉริยะนะครับอัจฉริยะในการประดิษฐ์อีหลีนะครับ อันนี้คือคิดเองประดิษฐ์เอง นะครับ เพิ่นเป็น
ไปสดมาด้วย
เป็นช่าง ด้วยนะครับผมนี่เราก็ ถือว่า แน่นอนอีหลีนะครับผม นี่นะครับคนเรา มันต่างกันที่ความคิดอีหลีนะครับผมนี่ คนเรา
นี่ครับ
เป็น
นี่ครับลากพ่วงแค่นี้
เป็น
เวลาจะไปไกลก็ขึ้นขี่ทั้งนั้นเอาปิกอัพดึงไปโลด
โอ้
อ๋อมีหลักพ่วง
นี่หลักพวงพวงแค่แค่หันนะครับ
มีหลักพ่วงครับนี่โอ้ยไม่ธรรมดาเด้
เออ
<laughs> โอ้ยแน่นอน
นั่นเลยแก้แก้เพื่อนกันตัวนี้นะครับแก้ขึ้นมาว่าหัน
โอ้นี่ครับนี่ นี่สลัดใส่รถไถหน่อยมันเป็น
ผลไปเลยเนาะ แม่นครับ
เออใส่งานได้นะครับ
แก้แล้วก็คือยามที่เมื่อก็เอาไปใส่ด่านรถก็คือเอารถคันนี้ขึ้นก็ขี่เมื่อเลยนะครับ
อืมลากพ่วงนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ
เฮ็ดมันโดนไปครับ เฮ็ดมากครับ มันนี่ผมว่ามันดีเกือบยี่สิบปีแล้วล่ะครับใช่งานมานี่ครับ
นี่นะ
อืม
เออ
นะครับ สุดยอดที่ดีนะครับ
ก็ไถได้นะหน้าดินทรายจะไถดีครับ
แน่นอน
เป็นหน้าดินทรายจะไถดีแต่ว่าหน้านี่อยากลมอยู่มันจะติดนะครับแต่หน้าดินทรายนี่ไถดี
ยอดที่ดี
ใช่ไหนดีเลย
ครับเพราะลูกลูกทรายจะไปไถ
นี่ครับ สุดยอดสุดยอดนะครับเออ
โตอยู่หน้าทงน่ะทิศไรเนี่ยไถอยู่ที่เทือผม
ลองขึ้นมึงบ่ครับ
อ่า
ทีมงานของเราครับทีมเรา
ลองที่แล้วขึ้นลองไป
<laughs>
โอ้วัดมาเลยครับ
โอเคเลยครับ
เดี๋ยวจะเข้าเกียร์ก็ดึงไว้นี่ขึ้นครับ เข้าเกียร์อยู่ไปนิดนึง พอครับเกียร์ เนี่ยครับอยู่ไปนิดนึง
เออนั่น
มีแต่ว่าเออเนี่ยพอดีแล้วเกียร์นึงแล้ว มีเกียร์ถอยมีเกียร์สองครับ อ่าเดี๋ยวยู่หน่อยๆเกียร์นึง <laughs> เดี๋ยวไปทางนี้ครับมันยังว่าโคโลคิกเลย เออถ้ามันบ่ไปก็ยู่ยู่ต้นสายพานลงอ่ะครับ ครับยู่ไปมันจะลงเองว่าครับยู่ไปข้างหน้า ก็ต้องมาใส่ขา เร่งเร่งหน่อยนึง ถ้าเร่งยุขาน่ะนะครับ เออเดี๋ยวกันเลยครับแล้วเอาที่ยู่ไปเลย อ่ามาแล้ว อ่า ได้ได้ ถอยครับเดี๋ยวนี้ถอยหลังปั๊บ เกียร์ถอยเนี่ยนี่ ดึงเพื่อนไปข้างหลัง ดึงเพื่อนกันอยู่ไปข้างหน้าเจ้าหน้าได้ ปล่อยปล่อยออกครับ อ่าถอย เอ็นเอ็นเอ็น อยู่ข้างหน้านี่เนี่ยจะเป็นเกียร์ครับ ตัวนี้ ข้างหน้านี่ จะเบรกข้างหลังทางกันนะครับถึงเพื่อนมา ถึงทางทางขวานะครับไม่ได้เบรก คือเบรกรถเนี่ยล่ะ เออพอแล้วพอแล้ว ครับ โอ้เต็มเต็มเลยบ่เคยขับรถ กับเขาง่ายๆนี่ครับถ้าถ้ามีเราเขาเบรก
ก็สุดยอดจริงๆนะครับผม มีโอกาสนะครับ นะครับคลิปดีๆนะครับติดตามนะครับผมขอบคุณครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม นี่ครับคลิปดีๆนะครับจะเริ่มติดตามนะครับผม อือหือ สุดยอดเลยครับ นี่ครับจากรถพ่วยเหล็กนะครับ
แล้วต้นจะมีตัวตัดเครื่องอยู่ครับใช่ไหม
โอ้
ดีนะครับดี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  ดีนะครับผม
เนี่ยตัวตัดเจ้าเขาหู้นี่นะครับ
โอ้
พอติดตามเขาไปแท่งกันได้เลยนะครับ
โอ้นะครับผม